สวัสดีคนวันอังคารนะคะ ดวงประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม คนวันอังคารได้ไพ่ จักรพรรดินี คนวันอังคารได้ไพ่ดวงดี ได้ไพ่มีความอุดมสมบูรณ์ มีคนช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้เนาะ ไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ คุณจะผ่านไปได้ แล้วช่วงนี้คนวันอังคารนะ เขาว่าเป็นเหมือนแม่พระนะ ช่วยเหลือคน แล้วก็ตัวคุณเองมีคนช่วยเหลือ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายเนาะ เขาเรียกว่ามีดวงนารีอุปถัมภ์ได้ในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดในวันอังคารนะ ช่วงนี้นะ อ่ามีการเดินทาง คนวันอังคารมีการเดินทางเกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับไปในสถานที่รกร้างเนาะ หรือว่าในที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือว่าไปเดินทางไปวัดไปวา หรือแม้แต่การเดินทางไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยได้เหมือนกันนะ คนที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้นะ แล้วก็ ช่วงนี้คนวันอังคารทำอะไรให้ใจเย็นนะ แต่ว่าดวงคุณอะเหมือนพื้น ตัวคุณเองอะโน้ได้ไพ่ดี ได้ไพ่ตัวตนดี คือเหมือนอ่าเป็นดวงที่มีความอุดมสมบูรณ์ดีอะแล้วก็มีดวงที่จะจบกับบางเรื่องได้ บางคนนะ มีดวงจบกับบางเรื่องแล้วมีการเริ่มต้นใหม่นะ คนที่เกิดในวันอังคาร อ่า แวดล้อมรอบข้างที่บ้านเนาะ ช่วงนี้อาจจะมีบางเรื่องที่คุณจะต้องใช้ความอดทน ใช้ความเสียสละเนาะ หรือแม้แต่อาจจะมีต้องใช้การรอคอยอะกับบางเรื่อง ใช้ความอดทน ใช้ความเสียสละ หรือเป็นการรอคอยกับบางเรื่องที่จะต้องให้ผ่านไปในช่วงนี้นะ แต่ว่าถ้าใครที่เขาเรียกว่า รู้สัจธรรมของชีวิตคนเราอะเนาะ ก็จะผ่านไปได้เนาะ คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้เนาะ คุณก็จะไม่ได้แบบเหมือนมีความกังวลอะไรมากนะ คนที่เกิดในวันอังคารนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ การงานเนาะถือว่าดีเนาะ เขาเรียกว่างานก็คือทำแล้วสำเร็จเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของคู่ครองคนรักก็ก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะนะ ใครที่โสดอะถ้าคุณไปเจอคู่ครองก็จะเจอคนทำงานคนเก่งคนที่มีความซื่อสัตย์มีความขยันอ่าแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แล้วช่วงนี้คนวันอังคารเนาะทำอะไรก็ก็เหมือนว่าการงานก็เหมือนคุณก็มีความเป็นผู้นำได้รับการเป็นผู้นำก็ถือว่าสำเร็จนะคะ แต่การเงินน่ะก็มองว่ามีคนช่วยเหลือแหละ ต่อให้คุณจะต้องเสียเงินหรือว่าต้องจ่ายเงินเนี่ย คนวันอังคารก็ยังมีคนช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้จักสัจธรรมหรือของชีวิตคนเราอ่ะ มี มีได้มีเสียเนาะ มีเจ็บมีป่วยอย่างเงี้ยคุณก็จะผ่านไปได้นะ คนที่เกิดในวันอังคารนะ แล้วก็ ใครที่มีลูกหลานบริวารในช่วงนี้เนาะอาจจะต้องไปเขาเรียกว่ามันมีในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของอาหารการกินให้กับลูกหลานบริวารได้หรือมันมีในเรื่องของเขาเรียกว่า ลูกอยากได้นู่นอยากได้นี่คุณก็จะซื้อให้เนาะพาไปเดินห้างพาไปช้อปปิ้งพาไปกินของอร่อยๆได้เหมือนกันในช่วงนี้นะคะแล้วก็ช่วงเนี้ยให้ใจเย็นนะคะให้ใจเย็นกับลูกหลานบริวารของคุณนะคะช่วงนี้นะ อ่าแล้วก็มีดวงการเดินทางค่ะมีดวงการเดินทางมีดวงเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับลาบางคนเนาะอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะได้รถใหม่ได้อาจจะซื้อรถใหม่หรือมีดวงการซ่อมรถมีดวงการเปลี่ยนไปอะไรรถได้ในช่วงนี้นะคนที่เกิดในวันอังคารนะในช่วงนี้อ่ามีช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะได้เจอเขาเรียกว่าไปกลับไปในที่เดิมๆร้านอาหารเดิมๆที่เดิมๆที่คนเคยไปหรือแม้แต่มีดวงการเดินทางได้เจอเพื่อนเก่าเจอคนรักเก่าหรือเจอสิ่งเดิมๆหรือมีเรื่องน่ายินดีกับคุณได้นะคะคนที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้แล้วก็คนวันอังคารช่วงนี้นะสิ่งที่จะจะต้องแก้ไขก็คือจะต้องเขาเรียกว่ามีความเมตตา มีความอ่อนโยนในช่วงนี้เนาะก็บางคนในช่วงนี้อาจจะแบบบางคนมีอารมณ์แบบดุง่ายโมโหง่ายเหมือนกันโกรธง่ายเหมือนกันสำหรับบางคนนะก็ให้ใช้ความดีให้ใช้ความเมตตาใช้ความใจเย็นเข้าหานะคะในช่วงนี้แต่ช่วงนี้บางคนเนาะอาจจะ อ่ะ The Star ได้ไพ่ The Star ก็คือเขาเรียกว่าให้ใจเย็นอ่าให้ใจเย็นเนอะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้เองในช่วงนี้บางคนนะคะช่วงนี้อาจจะรอความหวังบางอย่างอยู่รอความหวังบางอย่างหรือแม้แต่บางคนนะอ่ะมีการสมหวังกับบางเรื่องละคือมันมีบางเรื่องที่จบลงแล้วมีการเริ่มต้น ได้สิ่งใหม่ๆเข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนะคนอังคารช่วงนี้นะขอให้ใจเย็นให้มีสติบางคนมีดวงการเดินทางไปพักผ่อนได้เหมือนกันนะคะคนที่เกิดในวันอังคารนะคะช่วงนี้นะอ่า มีดวงการจ่ายเงินเกิดขึ้นมีดวงการเขาเรียกว่าใช้หนี้ใช้สินแหละเป็นเรื่องปกติเนาะอ่าเป็นดวงเหมือนประมาณว่าเรามีความคิดในเรื่องของการเงินอ่ะอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินแหละที่จะต้องใช้จ่ายออกไปหรือว่าในเรื่องของการเงินที่จะต้องมีเข้ามาที่ต้องให้ใช้จ่ายอาจจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างได้เหมือนกันเนาะในช่วงนี้แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะต่อให้คุณจะต้องจ่ายยังไงอย่างที่บอกยังไงคุณก็มีคนช่วยเนาะคุณจะผ่านไปได้นะคนที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคารดวงแข็งช่วงนี้ทำอะไรก็แกร่งอึดอดทนอ่าเป็นดวงที่แข็งแกร่งอึดและอดทนเนอะต่อสู้เป็นดวงที่ต่อสู้และดิ้นรนเนอะคุณจะผ่านไปได้และที่เด่นๆเลยนะคะคนวันอังคารนะมีดวงการเดินทางเกิดขึ้นมีดวงเขาเรียกว่าเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับลาหรือมีการซ่อมรถมีการเปลี่ยนอะไหล่รถได้ในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้คนวันอังคารนะทำอะไรนะขอให้ใจเย็นมีสติแล้วก็อะไรที่ยอมได้หรือเสียสละได้ก็ขอให้ยอมไปเสียสละไปนะคะในช่วงนี้เนาะนอกนั้นก็ถือว่าดีไม่มีอะไรแล้วก็ช่วงนี้นะใครที่อยากจะสำเร็จหรืออยากจะ ทำอะไรเนาะช่วงนี้นะก็ก็ทำไปได้เลยนะคะแต่ก็ขอให้ใจเย็นขอให้ใจเย็นทำอะไรเดินทางไปไหนก็ช่วงเนี้ยก็ขอให้มีสตินะคะขอบคุณค่ะ